ทำความสะอาดจะทำความสะอาด ดูหน้าคาเช่ดูหน้าคาเช่น่ะ หล่อจังเลย มัมมี่ มัมมี่หล่อจังเลย ไปไหนลูกไปไหน อ่ะทำความสะอาดก่อนทำความสะอาดก่อน ไปไหนโอ้โหกระโดดเลย กระโดดเลยนะถ้าขายเม็ดก็ไม่ขาย ถ้าขายเม็ดข้าวโพดก็ไม่ขายเนาะ ไม่ข้าวโพด ถ้าไม่ขายหนู ขายเลย เหนื่อยแล้ว ทำงานทั้งวันเหนื่อยเนาะมันเหนื่อย ช่วยได้บ้างเนี่ย แต่ละวันปลาทูหมดกี่เข่ง ปลาทูหมดกี่เข่งเนี่ย ไม่ได้ช่วยอะไรได้บ้างเนี่ย ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ดูหน้ากันที่น่ะ แมวขี้เกียจ แมวขี้ค้าน แมนบ่ เป็นแมวขี้เกียจ อ่ะพอพอเหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้ว ดูตากันทีดูตากันทีไหนดูตากันทีไหน มองหาแต่สาวอย่างเดียวเลย มองหาแต่สาวอย่างเดียว เฮ้ย มีมัมมี่ หลับแล้วนะหลับแล้ว